Raptor สีเหลืองมีด้วยเหรอ สวัสดีครับ ผมโฮ่ผู้จัดการฝ่ายขาย ฟอร์ดทีม Z นะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวที่เขื่อนกระเสียวของเรานั่นเอง พร้อมกับเจ้ารถ NEXTGEN Ranger ตัว WILDTRAK นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อ 6 สปีด เป็นสีเหลืองที่ แปลงโฉมเป็นตัว Raptor นะครับ ต้องบอกว่าน้อยมากนะครับสำหรับที่เอาสีนี้มาแปลงเป็น Raptor นะครับ ต้องบอกว่าไงดีอ่ะมันก็ดูสวยดูดุของมันนะเนาะสำหรับสีนี้นะครับ เริ่มต้นกันเลยครับว่าตัวนี้เราใส่อะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยครับ ครอบไฟหน้าสังเกตครอบไฟหน้ากับตัวกระจังหน้า จะเป็นสีดำด้านนะครับ เข้ากับตัวรถและก็ตัวกระจัง จะบอกว่า กระจังตัวนี้เป็นตัว Raptor ที่เป็นสเกลที่เป็น1:1กับตัวกันชน ถามว่าเป็นของแท้จากศูนย์ไหมผมบอกเลยว่าเป็น วัสดุไฟเบอร์นะครับ ที่ไม่ใช่พลาสติกนะ จะเรียกพลาสติกก็ได้เหมือนกันนะครับ จะบอกเลยว่า เข้ากับตัวสีรถ มากๆนะครับ พร้อมกับกันชนเนี่ยนะที่เราทำสเกล1:1เป็นสีเหลืองอะครับ จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆยิงทรายเหมือนสีเหลืองเลย และก็ด้านล่างก็จะ พ่นเป็นสีดำด้าน พร้อมกับตัวที่เป็นลิ้นด้านล่างตัวนี้จะเป็นสีบอลนะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะสลับสีทำให้ตัวรถมันดูสวยดูเท่และดุดันมากๆเลยนะครับ ถัดมาครับด้านข้าง ผม ใส่กันชนตัว Raptor แล้วใช่ไหม แล้วก็ตัวชุดครอบไฟหน้าแล้วใช่ไหมครับ ตัวซุ้มล้อเราก็จะเป็นสีดำด้าน เป็นตัว Raptor เหมือนกันขนาด 6 นิ้วนะครับ แบบเรียบนะครับ แบบเรียบตัวนี้ครับ มันจะดูเข้ากลมกลืนกับตัวสีตัวกันชนเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าลูกค้าบางท่านบอกไม่ชอบสีดำด้าน ก็สามารถทำเป็นสีดำเงาหรือสีเทาประกายดำก็ได้นะครับ ถัดมาครับด้านบนเห็นไหมครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นสกู๊ป ตัวของ Raptor ตรงๆเลยแบบนี้เลยครับ เป็นสกู๊ปแบบ Raptor เลย ถามว่าจริงๆแล้วของจริงมันต้องเจาะนะ แต่อันนี้เราไม่ได้เจาะเราติดหลอกให้ดูภายนอกดูเหมือน Raptor นั่นเองครับผม ถัดมาครับด้านล่างเรา เปลี่ยนล้อแม็กให้จากล้อเดิมเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ เราใส่ให้เป็นขอบ 20 และยางขนาด 27555 R20 นั่นเองครับ ต้องบอกว่า ออฟเซ็ตตัวนี้เป็นลบ 18 พอดีกับตัวซุ้มล้อเลยครับ ไม่ล้นเกินไปและไม่ได้หุบเข้าเกินไปนะครับ ถัดมาครับด้านข้างเราก็จะใส่กันสาดของศูนย์ พร้อมกับฟิล์มเซรามิกที่บอกว่ามืดมากๆเลยครับ สำหรับท่านใดที่มีกิ๊กนะครับ ที่นั่งไปในรถด้วยไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้มองไม่เห็นแน่นอนแต่ถามว่าคนข้างในมองมาข้างนอกอ่ะเห็นครับตัวนี้เราใส่ฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้เลยนะครับ พร้อมมีใบรับประกันฟิล์มให้ด้วยนะครับเลยบอกไว้ก่อนนะครับผมถัดมาครับเราก็ยังใส่ตัวพวก ชุดครอบที่เป็นฝาถังน้ำมันนะครับ ให้นี่ นะครับเดี๋ยวปุ๊บ แบบนี้เลยนะครับผม ถัดมาครับด้านหลังนะฮะของตัวรุ่นนี้แน่นอนครับก็จะมี ตัวที่เหยียบนะครับต้องบอกว่ารุ่นที่ไม่มีที่เหยียบก็จะมี 2 รุ่นนะครับเป็นรุ่น XL Plus 4 ประตูและแคปและก็ตัว Raptor นั่นเองนะครับ จะบอกว่ามันมีข้อดีไงครับ มันมีข้อดีไว้สำหรับเวลาเราขึ้น ไม่ต้องไปก้าวถึงกันชนนะครับ เราก็ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะฮะแต่ผู้การขอไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า หนักนิดหนึ่งนะครับผม ถัดมาครับด้านหลังนะครับ ตัวนี้เราจะใส่ชุดครอบไฟท้ายให้เป็นสีดำด้าน ให้มีมิติเข้ากับตัวไฟท้าย LED ของตัว WILDTRAK นั่นเอง ไฟท้าย LED ก็จะมีตั้งแต่รุ่นตัว Sport WILDTRAK Raptor นะครับ และ รุ่นอื่นๆที่มีเช่น XLT XLS อันนั้นคือที่มีไฟ LED ครับ ผมจะบอกว่าลูกค้าใส่เพิ่มนะครับ ต้องบอกตรงๆว่าใส่เพิ่มส่วนอันเนี้ยมาจากโรงงานโดยตรงนะครับผม ส่วนชุดครอบครับตรงนี้เราใส่เพิ่มให้นะครับ เป็นคำว่า FORD สีดำตัดกับสีเหลืองนั่นเองนะครับ ด้านล่างเราก็จะใส่อะคริลิกที่เป็นอะคริลิกสีดำเงาให้สำหรับลูกค้าด้วยนะครับ จะบอกว่า คันนี้คุ้ม คุ้มตรงไหนครับ เพราะช่วงนี้โปรโมชั่นมันมีดอกเบี้ยพิเศษนั่นเอง ต้องบอกว่า ลูกค้าหลายๆท่านออกรถรุ่นนี้เยอะมากๆในช่วงสำหรับช่วงนี้นะครับ หากท่านใดครับสนใจกับโปรโมชั่นแบบนี้ หรืออยากได้ชุดแต่งมากกว่านี้ สามารถโทรสอบถามที่เบอร์ 0832243065 หรือ add ID รายตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ออกรถฟอร์ดต้องออกกับผู้การโฮ้เท่านั้น วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เพราะลูกค้ารอส่งมอบรถคันนี้ วันนี้ผมบอกเลยครับว่าไม่กลับบ้านกันง่ายๆแน่ เพราะเราอยู่ที่เขื่อน อะไรครับเขื่อนกระเสียวนั่นเองนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ